สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไลออนอัมพรโดยธนพานิชนะคะ
ค่ะ ไลออนปานีจงเจริญวานิชค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงพยาบาลวัดไร่ขิงนะคะ เรามาสำรวจเกี่ยวกับสถานที่พักคอยที่ทางสโมสรไลออนนครปฐมนะคะ ได้จัดทำเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานะคะว่าได้ใช้ประโยชน์จากผู้มาใช้บริการจากโรงพยาบาลนี้มากน้อยเพียงใดเราเข้าไปเชิญชมด้านในได้เลยค่ะ
ค่ะ ศูนย์พักคอย
ด้านในนะคะสถานที่ที่ทางนครปฐมได้จัดทำไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะ เก้าอี้ หรือแม้จะเป็นทีวีนะคะ อันนี้วันนี้เรามีในส่วนของสมาชิกไลออนต่างสโมสร ไม่ว่าจะเป็นสโมสรไลออนบ้านโป่งสโมสรพระรามสองราชมนตรี หรือสโมสรไลออนสาครบุรีนะคะ มาแวะเยี่ยมชมกับในส่วนของจุดพักคอยของที่สโมสรนครปฐมได้จัดทำนะคะ มาดูผลงานของเราเลยค่ะ ว่าวันนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลา สายนะคะ ผู้ที่มาใช้บริการสำหรับพื้นที่แห่งนี้นะคะ ก็ได้เออมีการกลับบ้านไปบ้างแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วง เอ่อเช้าเช้าเนี่ยนะคะ ตรงจุดบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีผู้ที่มาใช้บริการกันอย่างหนาแน่นค่ะ อันนี้ก็ยังมีบางท่านนะคะ ที่ยังคอยรับการบริการจากคุณหมออยู่ด้วยนะคะ
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
สองโมงค่ะ
สองโมงเช้าอ๋อ อืมถ้าไม่มี
แรกๆมาตีสามเลยตอนใหม่ๆตีสาม
ค่ะแล้วมาแล้วพักแล้ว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 มาตีสามกว่าจะยื่นบัตรทำอย่างเงี้ยแล้วช่วงเวลา
ตอนนั้นมาใหม่ๆใหม่เลย
อ่าช่วงเวลาที่เราจะได้รับการตรวจเนี้ยเราไปพักตรงไหนอะคะ
เขาเรียกมาเลยก็ตั้ง
เขามานั่งพักคอยที่ตรงเนี้ยก็
ค่ะ
อืม
แสดงว่าที่พักที่ตรงเนี้ยมันมีประโยชน์สำหรับเราอยู่ ใช่ไหมคะว่า แล้วทราบไหมคะว่าใครเป็นผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดห้องพักแบบนี้ขึ้นมาทราบไหมคะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนี่แหละค่ะ
<laughs>
ชุดนี้เหรอคะ
ชุดนี้แหละค่ะ
อ๋อชุดนี้เองค่ะ
เขาเป็นของเนี่ย
เออ
ขอบคุณมาก
เป็นเป็น
ใช่
ค่ะ
เป็นเอ่อเป็นความคิดริเริ่มของนายกสโมสรไลออน เอ่อนครปฐม
ดูป้ายเลย
และเนี่ยท่านเป็นอดีตผู้ว่า
<laughs>
ของภาคสากลเขาเลยท่านเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องว่าเวลามีประชาชนมาคอยรับการบริการอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรามาจากบ้านไกลเนาะ
เออ
ใช่ใช่ไกล
กว่าจะคอยตรวจกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราจ้างคนขับรถเขามาเขามารอเราเราก็ต้องการให้เขาพักผ่อน
ใช่ ที่พักก็ไม่มี
ใช่พักก็มีที่นั่ง
อืม
มาได้ที่พักอย่างนี้ก็สบายขึ้น
อันนี้ว่า
เย็นสบาย
ลูกก็ไปเดินเรื่องเอาเราก็รอตรงนี้ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้องขอบคุณเขาเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> เออยินดี ยินดียินดีมันเป็นความประสงค์ความต้องการของเราอยากจะอำนวยความสะดวกลดความวุ่นวายเออใช่ทำให้ทุกคนเนี่ย ไม่กังวลขอบคุณมากนะแล้วก็ยังไงขอให้หายไวๆนะฮะให้หายไว
เดี๋ยวเราก็ต้องมากันเรื่อยๆ
สโมสรนครปฐมได้ชักชวนให้มาร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตและได้นำพามาดูห้อง ห้องพักคอยที่สโมสรนครปฐมมอบเฟอร์นิเจอร์แบบหรูหรามากนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีผู้นำมาใช้ได้ใช้จริงนะคะ เช่นคนที่มาจากต่างจังหวัดเช่นจังหวัดสุพรรณแล้วก็มีเด็กๆที่มานั่งพักเพื่อจะรอผู้ปกครองที่มารักษา ก็มาเล่นอินเทอร์เน็ตได้อย่างสบาย ก็รู้สึกว่าสโมสรนครปฐมที่ดีมากที่สามารถทำให้ประชาชนในเขตหรือนอกเขตได้รับบริการอย่างดี สโมสรสาครบุรีก็เห็นว่าก็อยากจะทำตามคงไม่ว่ากันนะคะ
ยินดีครับ
เพื่อเพื่อจะไปทำที่สโมสร สาครบุรีที่โรงพยาบาลท่าฉลอมต่อไป ก็ขอบคุณนะคะที่ได้มาให้ให้มาพบในสิ่งดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งที่แห่งนี้ ผมเคยมาร่วมกิจกรรมกับทางสโมสรและนครปฐมซึ่งมามอบ ที่นั่งพักคอยแห่งนี้กับ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะให้กับโรงพยาบาล นะวันนี้ถือโอกาสมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง นะแสดงสภาพทุกอย่างที่ได้มอบให้ยังอยู่สภาพดี นะมีผู้มานั่งใช้บริการตลอด นะตลอดจนที่ ต่อเวลาครับที่นั่งรอในการพบผู้ป่วยหรือว่าญาติพี่น้องที่มานั่งรอครับอันนี้ก็บรรยากาศดูแล้วสภาพยังอยู่สภาพที่ดีมากเลยครับ นะก็ได้มีโอกาส มาเยี่ยมเยียนและก็ ยินดีกับ สโมสรและนครปฐมที่ทำกิจกรรมที่ดีและเป็นประโยชน์กับทางโรงพยาบาลแห่งนี้
ค่ะมาดูเยี่ยมสถานที่แล้วรู้สึกว่า มีประโยชน์ ได้สาระมาก
ก็รู้สึก ดีใจนะคะว่าสถานที่ที่ทางเราเนี่ยได้เล็งเห็น ประโยชน์นะคะ จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่มาให้ใช้บริการกับสถานที่นี้อย่างมากมายค่ะ ทุกๆวันค่ะ